พอเริ่มเกิดปัญหาสิว ปัญหาผิวหมองคล้ำ
อืม
ผิวหน้ามัน
อืม
ก็จะเริ่มเกิดความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันเกิดขึ้น อย่างเช่น กรณีที่ย่างเข้าวัยรุ่น อันเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ ก็จะเริ่มเกิดสิว พอเริ่มเกิดสิวขึ้นมาร่วมกับการที่ผู้ชายเนี่ยมีกิจกรรมผาดโผนเยอะนะคะ มีการออกกำลังกาย ก็จะมีการผลิตเหงื่อเยอะ พอเหงื่อเยอะเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการดูแลความสะอาดละ อาจจะดูแลความสะอาดได้น้อย หรือยังไม่ดีนัก ก็จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของสิวเกิดขึ้น
ครับ ตอนนี้ครีมในท้องตลาดนะฮะมีค่อนข้างจะเยอะมีเทคนิคในการเลือกที่จะใช้ครีมหรือใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวยังไงไหมครับ
ครีมและผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เราจะนำมาใช้เนี่ยค่ะ เราจะต้องรู้ที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็ตรวจสอบมาตรฐานนะคะ
อืม
ว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ ถ้าได้มาตรฐานแล้วเราก็ต้องมาดูว่า ประสิทธิภาพนะคะของผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยค่ะ
อืม
มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะบำรุงและฟื้นฟูได้จริงไหมตอนนี้อยู่ที่อาคารที่ผลิตตัวยันฮีพรีเมียมเซรั่มซึ่งในอาคารนี้จะอยู่ในโรงงานยาอินไทยเป็นโรงงานที่ผลิตยาอาหารเสริมรวมถึงเวชสำอางของโรงพยาบาลยันฮี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมาตรฐานความสะอาดความปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนค่ะ เราคิดค้นเพื่อให้ตอบโจทย์ของทุกปัญหาที่สุด เราคัดสรรสารสกัดที่ดีที่สุดเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุด
สำหรับคนที่หาพวกครีมบำรุงมาทาเกิดปัญหาแบบเป็นหนักกว่าเดิมอะฮะทำยังไงดีครับ
ทางที่ดีนะคะ แนะนำก็คือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ เราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกต่อไป
หน้าไม่มันสิวไม่เห่อรูขุมขนกระชับ สร้างความมั่นใจให้คุณดูดีในแบบที่เป็นคุณ